มาร้านอีมาร์ทก็มาเจอ FC นะครับ อ๋อ F เหรอ FC มาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดแพร่ครับ
โอ้มาไกลเลยนะ มาไกลเลยใครพามา
ครับผม นี่ลูกสาวพามา
โอ้โห
ครับ
เราเห็นจากตรงไหน
เห็นใน YouTube
เห็นใน YouTube นะครับ
ครับผม
แล้วก็ชอบเลยใช่ไหม
ครับ
ก็เลยมาดูเลยใช่ไหมร้านนี้
ครับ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 
โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับมาจากแพร่นะครับวันนี้ลูกค้ามาจากแพร่นะครับผม
ครับครับครับ ครับผม
เนี่ยไม่ได้
ได้
ติดตาม ทุกสีช่องทุกสีได้หมด ร้านอีมาร์ทขายเครื่องเสียงนะคะ
อ๋อร้านอีมาร์ทกันโอเคครับขอบ
ทุกช่องทางเขียนว่าร้านอีมาร์ทขายเครื่องเสียงเดี๋ยวขึ้นเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ มาในช่วงปีใหม่ไม่ค่อยว่างนะเจ้นะ <laughs> ช่วงครับช่วงปีใหม่ไม่ค่อยว่างเลยนะเจ้
โอ้ช่วงปีใหม่นี้ก็เขาเรียกว่าสาหัสอยู่เหมือนกันนะคะ
รอคิวแบบไม่ว่างเลย
ไม่ว่างเลยค่ะ
จองตัวยากมากเลยนะ
จองตัวยากหน่อยนะคะ
วันนี้เราได้มาเต็มที่เลย
ค่ะ แล้วมีของใหม่ๆด้วยช่วงนี้จะมีของใหม่มาหลายรุ่นเราเจ้านี้เราจะมานี่ ตอนนี้ที่เพาะๆเลยนะคะมาใหม่นี่ เชอร์แมน3รุ่นรุ่นกลางรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็กนะคะเดี๋ยวมารีวิวเสียงให้ดูนะคะ
เป็นเชอร์แมนนะครับแล้วก็จะเป็นของ
สตอมนะคะตระกูลสตอมนะคะตอนแรกสีดำ เดือนเดียวหมดเกลี้ยง
สีดำหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะตอนนี้เราก็เลยมาเป็นลายไม้
อ๋อเป็นลายไม้
อันนี้เป็น บอกว่าเอรีวิวอยู่
เป็น
ตัวนี้เป็นตู้12นิ้ว อันนี้15นิ้วอันนี้สตอม อันนี้สตอมนะคะ หายไปปีกว่ามาแล้วพี่ตอนนี้มาแล้วนะคะ
มาแล้วใช่ไหม อ๋อตัวนี้นะมาแล้วมาแล้วนะ
มาแล้วนะคะอันนี้สตอมทรงปาตี เดี๋ยวหนูขอแว่นตาก่อนนะ มาแล้วนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้นะคะเสร็จแล้วมา ไอว่าหน้าใหม่ๆมาเพียบ นะคะไอว่าใหม่ๆมาเพียบนะคะ
ไปขึ้นแล้วเจม
ขอไฟเสียบหน่อยค่ะ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
ตอนนี้ไอว่าอลังการด้วยแสงไฟนะคะ แล้วก็ไอว่ารุ่นใหม่ๆ นะคะ วันนี้เรามารีวิวตัวที่เราขายดีที่สุดก่อน ไม่ต้องมีแบรนด์เท่าไหร่แต่เสียงโคตรดีนะคะราคาจับต้องได้คือ